ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิ บัวประทุม ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ท่านประธานครับตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้เป็นต้นไปจนอาจจะถึงช่วงดึก พรรคก้าวไกลจะได้เริ่มอภิปราย งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองร้อยหกสิบห้า ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทั้งหมด ความมั่นคงที่ผมพูดถึงไม่ได้หมายถึงความมั่นคง ของเสาเขาค้ำยันอำนาจ ที่เริ่มมาจากการรัฐประหารเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เพียงอย่างเดียว แต่หมายรวมถึงความมั่นคงในระบบที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด ที่กำลังถูกท้าทายและทบทวนว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กระบวนการยุติธรรม หรือแม้กระทั่ง งบประมาณในแผนบูรณาการอื่นๆนั้นตกลงเป็นความมั่นคงที่ตอบโจทย์ต่อพี่น้องประชาชนในประเทศแห่งนี้จริงหรือไม่ สำหรับผมเองได้รับมอบหมายจากพรรคก้าวไกล ให้เป็นผู้อภิปราย ในงบประมาณในมาตรา สามสิบเจ็ด ที่เกี่ยวข้องกับแผนงานบูรณาการ การใช้งบประมาณในการแก้ไขจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมขออนุญาตขอสไลด์ประกอบการอภิปรายด้วยครับ หัวข้อที่ผมได้รับคือหัวข้อที่เรียกว่า ความจริง แต่ภายในเครื่องหมายคำพูดนะครับที่ควรเป็นจริงในจังหวัดชายแดนใต้ แผนบูรณาการตามมาตรา สามสิบเจ็ด รัฐบาลขอรับการจัดสรรงบประมาณมาทั้งสิ้น เจ็ดพันหนึ่งร้อย สี่สิบสี่ ล้านบาทเศษ ตัวเลขดูไม่เยอะครับแต่ผมจะชี้สี่ประเด็นต่อไปนี้ให้เห็นว่า ตกลงท่านตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหาจริงหรือไม่ ในประการที่หนึ่งผมจะพูดในภาพรวมของการใช้งบประมาณทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าสู่การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในประการที่สองผมจะพูดถึงวิธีการ ตลอดจนสัดส่วนในการจัดสรรงบประมาณต่างๆว่าท่านคิดจากเหตุผลหรือวัตถุประสงค์ใด ในประการที่สามผมจะยกตัวอย่างโครงการ แน่นอนครับจะไม่ซ้ำกับเพื่อนสมาชิก ที่มาจากหลายพรรคที่พูดถึงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพยายามจะไม่ซ้ำกับสิ่งที่ท่านเคยดำเนินการมาก่อนในปีก่อนหน้านี้ซึ่งยังมีอยู่ในงบประมาณในปีนี้ และในประการที่สี่ครับผมจะนำเสนอประเด็นที่เรียกว่า Recovery Thailand ในแบบฉบับของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ว่าเราจะเสนองบประมาณแบบใดผมขออนุญาตสไลด์ถัดไปครับ ท่านประธานครับ ในภาพรวมของการใช้งบประมาณยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ มันมียุทธศาสตร์อยู่สองแบบที่ต้องได้รับการพิจารณาไม่เหมือนกันนะครับ ตัวชี้วัดในยุทธศาสตร์ชาติกับตัวชี้วัดในยุทธศาสตร์งบประมาณไม่เหมือนกัน อันนี้ผมติงไว้ก่อนเกรงว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจผิด แต่ตัวชี้วัดในยุทธศาสตร์ชาติท่านกำหนดชัดเจนครับว่างบประมาณในแต่ละปีต้องลดลงโดยเฉลี่ย ปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดในยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ความมั่นคงท่านบอกว่า ต้องลดจำนวนเหตุการณ์ความรุนแรงลง นับตั้งแต่ปี สองร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูตัวเลขกลมๆนะครับท่านจะเห็นได้ว่างบประมาณมีการลดลงทุกปีครับสองร้อยหกสิบสองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทเศษ สองร้อยหกสิบสามเหลือ หนึ่งหมื่น หกร้อย ล้านบาท สองร้อยหกสิบสี่เหลือ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทปีนี้เหลือ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ตัวเลขดูลดลงจริงนะครับ แต่ก็ไปดูสไลด์ถัดไปครับท่านประธาน สไลด์ถัดไปจะชี้เห็นว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา แปด ปี ผมขอสไลด์ถัดไปด้วยนะครับ ฝ่ายโสดคงไม่ได้เอ็น คัดค้านว่ารูปนี้ไม่เหมาะสมแต่ประการใด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเชิดหน้า รูปมาจากเว็บไซต์ไทย Government นะครับเดี๋ยวท่านจะกล่าวหาว่าผมเอา fake news มาปล่อย เชิดหน้ากับการแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ท่านไม่ได้ดูตัวเลขว่าท่านใช้งบประมาณไปแล้วเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบแปดท่านใช้ไป สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท สองร้อยห้าสิบเก้าอีก สองหมื่นสามหมื่น กว่าล้านนะครับไล่เรียงมาเรื่อย ในภาพรวมทั้งหมดเท่ากับว่าสิบเจ็ดปี นับแต่สถานการณ์ชายแดนภาคใต้เกิดความรุนแรงขึ้น รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยใช้งบประมาณไปแล้ว สามจุดสอง ล้านล้านบาทเศษ นี่เท่ากับตัวเลขการขอรับงบประมาณในปีนี้ เลยนะครับ แต่นับเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับตั้งแต่ปีห้าแปดนี่ไม่นับห้าเจ็ดที่ท่านใช้เงินปีงบประมาณห้าเจ็ดไปบางส่วนนะครับ ท่านใช้ไปแล้ว หนึ่งแสนสาม หมื่น กว่าล้านบาท แสดงว่าตัวเลขที่ลดลงของงบประมาณนั้นจริงๆรวมแล้วมหาศาลแล้วไม่ตอบโจทย์ต่อการแก้ไขปัญหา ท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นลองดูสถิติสิ สถิติความแรงในภาคใต้ลดลง ผมก็เอาภาพมาให้ดูครับในสไลด์ถัดไปว่าความแรงในภาคใต้นั้นลดลงจริงหรือไม่ เทียบกันแค่หกเดือนในแต่ละปีงบประมาณนะครับเช่นตุลาคมปีหกสอง ถึงมีนาคมปีหกสาม ตุลาคมปีหกสามถึงมีนาคมปีหกสี่ ลองดูตัวเลขคร่าวๆนะครับท่านบอกสถานการณ์ความแรงลดลงจริงหกสองเคยเกิดอยู่ประมาณแปดสิบครั้ง มาเหลือสี่สิบสี่มาเหลือสามสิบแปดครั้ง ก็ดูเสมือนจะตอบโจทย์กับความแรงที่ท่านบอกลดลงปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ท่านเห็นตัวเลขบางอย่างไหมครับที่ผมพยายามจะไฮไลท์สีแดงไว้เช่น สถิติการวางเพลิง ที่ไม่เคยมีมาก่อน หกเดือนนี้มีแล้วอย่างน้อยห้าครั้ง การก่อกวนต่างๆโดยตะปูเรือใบ ปาระเบิดปาประทัดยักษ์ ที่ไม่เคยมีมาก่อนท่านบอกท่านล็อกดาวน์ท่านใช้พรกฉุกเฉินในภาคใต้ปรากฏตัวเลขปีนี้ขยับขึ้นมาถึงยี่สิบเก้าครั้ง ฉะนั้นในภาพรวมทั้งหมดนะครับเหตุการณ์ในภาคใต้จริงๆเทียบกับหกเดือนของปีก่อนหน้านี้ กลายมาเป็นหกสิบเจ็ดต่อสี่สิบเจ็ดครั้ง นี่ไม่ใช่ตัวเลขที่ลดลงนะครับแต่เป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นฉะนั้นภาพรวมของยุทธศาสตร์ที่ท่านตั้งในการใช้งบประมาณไม่ใช่อย่างที่ท่านบอกแน่นอนครับ ประการที่สองครับท่านประธานครับเป็นประการที่พูดถึงเป้าหมายในการใช้งบประมาณ รัฐบาลตั้งเป้าหมายไว้อยู่สองประการนะครับคือเรื่องของความมั่นคงกับเรื่องของการพัฒนา แต่พรรคก้าวไกลบอกว่าจริงๆแล้วต้องลงรายละเอียดว่างบประมาณในจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านแบ่งออกทั้งหมดเนี่ย สี่รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งครับงบประมาณผมจัดลำดับไล่ความสำคัญว่าการเจรจาสันติภาพควรจะเป็นอันดับที่หนึ่ง รูปแบบที่สองคือการพัฒนาที่ต้องทำควบคู่กัน ส่วนประเด็นเรื่องความมั่นคง กับประเด็นเรื่องการโฆษณาชวนเชื่อนั้น ควรเป็นอันดับสุดท้าย แต่ท่านลองดูสไลด์ถัดไปครับ ผมเทียบตัวเลขกลมๆให้เห็นในรอบสามปีที่ผ่านมานะครับ เขามีการสำรวจโดย Peace Survey เขามีการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ว่าท่านอยากให้เกิดอะไรในจังหวัดชายแดนใต้ พี่น้องประชาชนบอกว่าอยากให้เกิดการเจรจาสันติภาพ ถ้าเคยอ้างว่าการเจรจาสันติภาพต้องสะดุดลงเพราะรัฐประหาร ถ้าเคยอ้างว่าการเจรจาสันติภาพต้องสะดุดหยุดลงเพราะไม่มีตัวแทนประชาชน ไม่มีผู้แทน วันนี้ผู้แทนก็นั่งกันเต็มสภาเนี่ยครับแต่ทำไมกระบวนการเจรจาสันติภาพสะดุดหยุดลง ท่านเห็นสัดส่วนการใช้งบประมาณไหมครับว่าสถิติหรือข้อมูลนั้นเนี่ยบอกว่าการปรับทัศนคติ หรือโฆษณาชวนเชื่อ หรือในภาษาอังกฤษที่ใช้ว่าโพรพากันดา สูงขึ้นกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือเทียบเป็นตัวเงินก็คือมากกว่า สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท งบประมาณที่ตามมาคือความมั่นคงครับท่านสสกมลศักดิ์ลีวาเมาะ ท่านบอกว่าแปลกเนาะท่านกำลังจะสร้างกำแพงที่อำเภอสุไหงโกลก นี่ท่านเลียนแบบประธานาธิบดีทรัมป์เหรอครับผมถอนนะครับเพื่อให้ไม่กระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถึงแม้ท่านไม่เคยยุ่งกับเรื่องพม่าเลยก็แล้วแต่ แต่ได้เห็นตัวเลขข้อมูลไหมครับว่า งบความมั่นคง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านแต่งบในการเจรจาสันติภาพการพัฒนารวมกันเลยนะครับ อยู่ที่แค่พันกว่าล้านบาทเศษ หรือคิดเป็นแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณจากงบประมาณทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ท่านจะตอบโจทย์ต่อพี่น้องประชาชนที่เขารอคอยการเจรจาสันติภาพอย่างไร ประการที่สามครับท่านประธานครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวครับจึงนำมาซึ่งรายละเอียดโครงการต่างๆผมก็พยายามจะอ่านนะครับแต่มีเวลาไม่มากพอ ต้องขอสไลด์ถัดไปครับเอาสักสามตัวอย่างโครงการ โครงการที่หนึ่งครับที่ผมเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่วันหลังการยุบพรรคอนาคตใหม่ ผมอภิปรายนายกรัฐมนตรีว่าปี หกสาม ท่านใช้โครงการเผยแพร่ความจริงที่ถูกต้อง ชื่อนี้คุ้นๆไหมครับ เอาข้อมูลไปใส่ให้กับเด็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปีในโรงเรียน โรงเรียนไม่ได้จัดวันเด็กทุกวันนะครับที่ท่านจะเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ไปโชว์ในโรงเรียน ประเทศไทยรับหลักการตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก มีหลักที่เรียกว่า Armed Conflict ห้ามไม่ให้เด็กเข้าไปเกี่ยวข้องกับอาวุธ ผมไม่อยากเอาภาพมาฉายซ้ำนะครับว่าท่านสะพายปืนเข้าไปในโรงเรียนได้อย่างไร ท่านก็หน้าบางครับเปลี่ยนโครงการในสภาแห่งนี้จากโครงการเผยแพร่ความจริงที่ถูกต้องเป็นโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อสันติสุข ใช้มาสองปีแล้วครับแต่รายละเอียดเนื้อหาไม่ได้ต่างกันเลย ปีนี้ถ้าตั้งงบประมาณโครงการสร้างสันติสุขเนี่ยครับหนึ่งร้อยสามล้านบาทกรมนขอมาหกสิบแปดล้านบาท ท่านเปลี่ยนแค่กลุ่มเป้าหมายจากเด็กเป็นเยาวชนจากผู้ปกครองเป็นครู จากคนที่อยู่ในชุมชนกว้างกว่านั้นเท่านั้นเองแต่รูปแบบไม่ได้แตกต่างกัน ขอประทานโทษนะครับถ้าใช้ศัพท์วัยรุ่นบอกว่าแบบนี้ไม่เนียนครับโปรดไปเรียนมาใหม่ ตัวอย่างโครงการที่สองครับ ก็คือตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวกรองครับผมขออนุญาตจะไปสไลด์ถัดไปครับ เรื่องข่าวกรองเนี่ยนะครับบวกลบคูณหารตัวเลขก็ปวดหัวที่สุดครับ พูดกันสั้นๆตรงไปตรงมาท่านขอมาในแผนงบกรมนสามร้อยสิบล้านบาทหน่วยงานอื่นสี่ร้อยสามสิบหก ผมก็ไม่เก่งแบบท่านรัฐมนตรีอาคมก็บวกกันว่าเจ็ดร้อยสี่สิบหกล้านบาท แต่ถ้าดูตามขวางครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคใต้เขาส่งข้อมูลมาให้บอกคุณณัฐวุฒิ อย่าพลาดนะ เขางบไปซ่อนไว้ในจุดอื่นอีกห้าร้อยสี่สิบล้านบาท อย่างน้อยที่สุดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประเทศมีงบแปดร้อยห้าสิบล้านบาทที่ทำเรื่องการข่าว ที่ทำเรื่องสายข่าว ที่ทำเรื่องข่าวกรอง ที่ทำเรื่องการสร้างสายข่าวที่นำไปสู่การสร้างความแตกแยก และอย่างน้อยที่สุดเท่ากับว่าต้องเอาแปดร้อยห้าสิบบวกสี่ร้อยสามสิบหกล้านบาท นี่มหาศาลมโหฬารนะครับท่านติดกล้อง ซี ซี ที วี ทุกเสาไฟฟ้าเหรอครับ ท่านติดกล้อง ซี ซี ที วี หน้าบ้านเขาแต่ติดหน้าค่ายทหารไหมครับจะได้รู้ว่ากลางคืนใครที่ออกไปในยามวิกาล ตัวอย่างโครงการที่สามครับ คือโครงการการตรวจเก็บ กรด ชื่อยาวครับเอาเป็นว่าย่อว่ากรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกหรือ ดี เอ็น เอ ผมขออนุญาตสไลด์ถัดไปครับ แต่ก่อนจะไปสไลด์ถัดไปนี่คือตัวอย่างชัดๆเลยว่าเมื่อเช้าผมก็เพิ่งเข้าไป ไอ้พูโรนี่ ดอทบ็อกสปอต ดอทคอม ของท่านเนี่ยยังอยู่นะครับ ท่านไปตรวจสอบสิครับท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิ กระทรวงดิจิทัลว่าแบบนี้เรียก fake news ไหมดีกว่าท่านไปร้องพี่น้องประชาชนส่งหมายให้เขาใน ทวิตเตอร์ ซึ่งไม่ถูกต้อง หน้าถัดไปที่พูดถึงตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับเดี๋ยวเกรงว่าจะกินเวลาของเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลที่รออีกหลายท่าน ซ้ายกับขวาคืออะไรครับ ซ้ายคือความภาคภูมิใจของท่านนายกรัฐมนตรีโชคดีได้หนังสือของท่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แถลงนโยบายนายกรัฐมนตรีหนึ่งปีเต็มท่านทราบไหมครับผมเขียนลงทวิตเตอร์ มีคนส่งข้อความมาขอบอกว่า เขาใส่แต่รูปภาพเหรอทำไมมันหนาจัง ผมก็โต้แย้งให้ว่าไม่ได้มีแต่รูปภาพนะครับเนื้อหาก็พอมีแถม มี คิว อาร์ Code ให้ให้ถ่ายไปด้วยนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรพี่น้องประชาชนบอกอยากเห็นตัวจริง รูปนายกรัฐมนตรี หน้าร้อยสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับท่านบอกว่าความภาคภูมิใจของท่าน คือมีคนเดินไปที่สำนักงานทะเบียนราษฎร์ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คนในสี่ปี ขอตรวจ ดี เอ็น เอ พิสูจน์สถานะไล่จังหวัดกันมานะครับยะลาปัตตานีนราธิวาสต่างๆได้สถานะไปสองร้อยสิบห้าคนนายกภูมิใจมาก แต่สิ่งที่ท่านไม่ควรจะทำแต่ดันไปทำก็เดี๋ยวผมจะเทียบกับขวาให้ดูคืออะไร ก็คือท่านไปตรวจเก็บ กับกลุ่มของคนที่เกี่ยวข้องกับการก่อความสงบไม่ว่าเขาจะเป็นผู้กระทำจริงหรือไม่หกร้อยกว่าคนในแต่ละปี ท่านไปตรวจตรวจเก็บพี่น้องทหารเกณฑ์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนในแต่ละปี และอะไรอะครับขวา ขวานั่นคือตัวเลขของพี่น้องประชาชนที่ไร้สถานะ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เช่น จังหวัดสงขลานะครับมีอยู่ทั้งหมด เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน นราธิวาส หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ปัตตานี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก ยะลา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ท่านรัฐมนตรีอนุพงศ์ครับนี่เป็นตัวเลขข้อมูลสำนักทะเบียนราษฎร์ของท่านเมื่อ สามสิบ ธันวาคม ปี หกสิบ เขามีแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนที่ไม่มีสถานะ แต่ท่านไม่ไปเก็บ ดี เอ็น เอ เขาพิสูจน์ ท่านดันทะลึ่งไปเก็บไอ้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คน ที่เขามีสถานะอยู่แล้ว ตกลงท่านจะเอาอย่างไรกับประเทศนี้ครับ ท่านจะช่วยให้เขามีสถานะ หรือจะทำให้เขาต้องการย้ายหนีออกจากประเทศไทย นี่แค่สามตัวอย่างโครงการ ประการที่สี่ครับ ถ้าบอกว่าถ้าอย่างนั้นพรรคก้าวไกลเสนออะไรครับ ผมขอสไลด์ถัดไปที่เรียกว่า Recovery Thailand พรรคก้าวไกลเสนอง่ายๆครับตรงไปตรงมาอ่านกันตามตัวอักษรหนึ่งก็คือยุทธศาสตร์ภาคใต้ต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์เคารพความแตกต่างที่หลากหลาย เว็บไซต์พูโรนี่ยังลงบทความที่กล่าวหาตระกูลการเมืองตระกูลหนึ่งในภาคใต้ว่าแบ่งแยกดินแดน ท่านปล่อยได้อย่างไรครับ นั่นคือความเจ็บปวดที่รัฐบาลควรจะต้องขอโทษต่อตระกูลการเมืองนั้นที่อุ้มหายเขาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ทายาทเขาก็นั่งอยู่ในสภาแห่งนี้ เป้าหมายคือการเจรจาสันติภาพและการพัฒนา แต่ไม่ใช่งบประมาณการโฆษณาชวนเชื่อ ซึ่งใส่อย่างไร ก็ไม่มีทางล้าง สมองเขาได้เพราะท่านไม่ได้เข้าใจเขา ส่วนยุทธวิธีคืออะไรครับ ก็คือความเป็นปกติสุข คืออำนาจการตัดสินใจให้เขา ยอมรับหรือไม่ว่าพี่น้อง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพี่น้องมาลายูมุสลิม ยอมรับหรือไม่ว่าเขานับถือศาสนาอิสลาม ยอมรับหรือไม่ว่ารัฐไทยได้รังแกเขามาตลอด หกเจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา การจัดสรรงบประมาณจึงควรจะต้องเป็นไปเช่นนั้นครับ ท่านประธานครับหน้าสุดท้าย เหมือนจะรู้ครับ ผมขอสไลด์หน้าสุดท้าย ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนิพนธ์บุญญามณีเหมือนจะรู้ว่าผมกำลังจะยืมปากท่านด่านายกรัฐมนตรีผมขอถอนคำว่าด่านะครับ ท่านรีบลงไปก่อน รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนิพนธ์บุญญามณีให้สัมภาษณ์ลงข่าวเมื่อ สี่ เมษายน ปี หกสี่ นะครับ ปัญหาในชายแดนภาคใต้คือปัญหาภาวะโภชนาการของเด็ก ผมไม่นับเรื่องการตายของทารกแรกเกิดไม่นับการคลอดก่อนกำหนดที่สูงกว่าภาคอื่น สามสิบ เท่า ท่านดูข้อความว่าน่าสงสารไหมครับประเทศไทย เขาบอกว่าคาดว่าต้องใช้งบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท รัฐบาลมีงบในปีเจ็ดหกสี่ประมาณเจ็ดสิบล้าน ที่เหลือขอไปขอเอาในงบปีหกห้า ผมถามท่านผู้ชี้แจงทั้งหมดนะครับท่านจะมาจากกระทรวงเกษตรท่านจะมาจากคมนาคมท่านจะมาจากมหาดไทยก็แล้วแต่ ท่านบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่างบที่จะแก้ภาวะโภชนาการให้เด็กที่ท่านนิพนธ์บุญญามณีขออยู่ตรงไหนในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปีหกห้า แล้วท่านนิพนธ์บอกอีกนะครับว่าถ้าปีหกห้าไม่ได้ ก็ให้ไปขอเอาในปีหกหก หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านบาทเองนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านบาทเองนะครับเมื่อเทียบกับ สามจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทที่ท่านของบประมาณมาในปีนี้ ด้วยเหตุผลดังกล่าวครับท่านที่เคารพ จบง่ายๆตรงไปตรงมาว่าผมไม่อาจรับหลักการในร่างพรบรายจ่ายงบประมาณปีหกห้าได้ ท่านประธานครับ เส้นทาง ที่จะทำให้ภาคใต้เข้าสู่ความสงบ อาจจะเริ่มต้นจากการที่ลุงตู่จบจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ขอความสันติสุขจงมีแด่พี่น้องภาคใต้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ